ตอนที่ 85 วานอนทมิฬเพลิงพิโรธ เย่เหวยอายุยังน้อย ยังไม่เหี้ยมโหดพอที่จะฆ่าคน แต่ลู่เจ้ากลับกล้าแหย่เขาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง แต่ละครั้งก็ถึงขอบเขตที่เย่เหวยจะรับไหว ครั้งนี้เย่เหวยจะไม่ปล่อยเขาไปอีก ลู่เจ้ารู้สึกขนหัวลุก แค่ขับเคลื่อนวิชาเทพเซียนลึกลับครั้งแรก ก็ทำให้พลังหยวนในช่องว่างจุดตันเถียนของเขาแทบจะว่างเปล่า เขาจะมีพลังหยวนมาขับเคลื่อนครั้งที่สองได้อย่างไรกัน ตัวเองไม่มีหนทางที่จะขับเคลื่อนวิชาเทพเซียนที่อยู่ในทัตถิมิลักขาระดับกลางแล้ว แต่ในมือของเย่เหวยไม่รู้ว่ามีขดม้วนเซียนมากเพียงใด ที่จะต้านทานไม่ไหวคือตัวเอง ในตอนที่ตัวเองต้านไม่ไหวจุดจบเป็นเช่นไรก็คงจะเดาออก
เจ้าหนูระหว่างข้ากับเจ้าไม่มีความบาดหมางแค้นเคืองต่อกัน ข้ายอมถอยจากทัตถิมิลักขทั้งสามชิ้นนั้น แล้วยกให้เจ้าทั้งหมด แล้วพวกเราก็จบกันตรงนี้ดีหรือไม่
ลู่เจ้ากรอกลูกตาเล็กน้อย แล้วชี้ไปที่ทัตถิมิลักขาทั้งสามชิ้นที่อยู่ด้านหน้าศิลาจารึกครึ่งแผ่น แล้วให้กระบี่จิ๋ว3 นิ้วเล่มนั้นลอยกลับมาที่ตัวเอง พูดอย่างเคร่งขรึม เย่เหวยมองลู่เจ้า เขารู้ว่าลู่เจ้าจะต้องมีเจตนาที่ชั่วร้ายจึงพูดอย่างเย็นชาว่า
จะเลิกแล้วต่อกันก็ได้ หากเจ้ายอมวางนัตถิมิลักขะที่อยู่ในมือ เจ้าก็ไปได้
นี่มันเกินไปแล้ว การพัฒนาของเจ้าเป็นเพียงผู้ฝึกตน ข้าเป็นถึงจอมยุทธเจ็ดดารา ตระกูลลู่ของข้าก็เป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่แห่งเมืองหานหยาง อีกทั้งเซี่ยวอู่ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนของตระกูลลู่ได้ปกป้องอยู่ด้านนอกของหุบเขา เจ้าไม่อาจรอดไปได้หากเจ้ากล้าแย่งของข้าไป ข้ายินยอมที่จะปล่อยวางต่อทัตถิมิลักขระดับกลางทั้งสามชิ้นแล้ว เจ้าจะเอาอย่างไรอีก เจ้าอย่าโลภมากไม่รู้จักพอ
ลู่เจ้าจ้องมองทัตถิมิลักขาทั้งสามชิ้นนั้น ในดวงตาเกิดประกายแห่งความกระหายเลือด
ดูแล้ว พลังหยวนในช่องว่างจุดตันเถียน คงไม่เพียงพอให้เจ้าได้ใช้ทัตถิมิลักขะระดับกลางเป็นครั้งที่สอง ยื้อเวลาแล้วจะมีประโยชน์อะไรอีกเล่า
เย่เหวยมองลู่เจ้าด้วยท่าทีนิ่งเฉย แล้วเยื้องกายมาด้านหน้าในมือมีขดม้วนเซียนอีกหนึ่งแผ่น ขดม้วนเซียนแผ่นนี้ไม่ใช่ขดม้วนเซียนระดับวิญญาณสายป้องกันอีกต่อไป แต่เป็นขดม้วนเซียนระดับวิญญาณสายโจมตีที่มีวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณศาสตร์ต้องห้าม
คนที่ชั่วช้าสามัญอย่างเจ้า ตายไปก็ไม่อาจลบล้างความผิดได้
เย่เหวยออกแรงที่นิ้วมือเกิดเสียงแควกดังขึ้นขดม้วนเซียนในมือถูกฉีกออก วิงวิงวิงในเสี้ยววินาทีที่ขดม้วนเซียนถูกฉีกออกจักจั่นน้ำแข็งหลายร้อยตัวโผล่ออกมาจากอากาศเซียนแต่ละวิถี อุณหภูมิรอบๆต่ำลงในทันทีจักจั่นน้ำแข็งกระพือปีกเกิดเป็นคลื่นทอร์นาโดพัดมา
ไปกำจัดเขาซะ
เย่เหวยสั่งในใจขับเคลื่อนจักจั่นน้ำแข็งหลายร้อยตัวมุ่งไปฆ่าลู่เจ้า
วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณศาสตร์ต้องห้ามระบำจักจั่นเยือกแข็ง
เมื่อมองจักจั่นน้ำแข็งเหล่านั้นใบหน้าของลู่จ้าวซีดเผือดในทันที เพราะว่าอุณหภูมิต่ำลงปากแผลที่คอของเขาจึงจับตัวแข็ง จักจั่นเยือกแข็งยังไม่เข้าใกล้แต่เส้นผมและคิ้วของลู่จ้าวมีเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆราวกับจะเป็นน้ำแข็ง
เจ้าบีบคั้นข้าเองนะอยากจะตายมากนักใช่ไหมดีงั้นก็จงมาตายด้วยกัน
ลู่จ้าวกำหมัดแน่นรอยยิ้มชั่วร้ายแฝงความบ้าคลั่งพลังหยวนที่ยังเหลืออยู่ในจุดตันเถียนพรั่งพรูออกมาอย่างรุนแรง ทั้งตัวพุ่งเข้าไปที่ไม้คทาสีดำที่อยู่ด้านหลังของเย่เหวย ลู่จ้าวไม่เพียงไม่หลบแต่กลับพุ่งเข้ามาทางจักจั่นน้ำแข็งเมื่อเห็นฉากนี้สีหน้าของเย่เหวยจึงเปลี่ยน เพื่อเป็นการป้องกันต่อสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เย่เหวยจึงหยิบขดม้วนเซียนระดับวิญญาณสายป้องกันขึ้นมาอีกแผ่น หากลู่จ้าวโจมตีเย่เหวยเย่เหวยจะฉีกขดม้วนเซียนอย่างไม่ลังเล แต่สิ่งที่ทำให้เย่เหวยคาดไม่ถึงคือลู่จ้าวไม่ได้พุ่งมาที่ตัวเองแต่กลับพุ่งไปที่คทายาวสีดำที่อยู่ด้านหลังของเขา เพลง จักจั่นน้ำแข็งโจมตีบนร่างของลู่จ้าวลำแสงน้ำแข็งระเบิดไปทั่วลู่จ้าวได้รับการโจมตีที่รุนแรงจึงกระอักเลือดอย่างหนัก เย่เหวยขมวดคิ้วมือที่ถือขดม้วนเซียนอยู่กำแน่นขึ้นมองลู่จ้าวที่ไปถึงด้านหน้าคทายาวสีดำชิ้นนั้นอย่างสงสัย ด้วยพลังหยวนของลู่จ้าวในตอนนี้ถึงจะได้ถัดถิมิลักษณ์ชิ้นนั้นมาก็ไม่มีพลังหยวนไปขับเคลื่อน
อยากจะฆ่าข้างั้นเหรอไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกข้าจะลากเจ้ามาสังเวยด้วย
สองมือของลู่จ้าวใช้แรงคทายาวสีดำที่โผล่ออกมาด้านนอกบนใบหน้ายิ่งเพิ่มความโหดร้าย ปัง ในวินาทีที่ลู่จ้าวดึงคทายาวสีดำออกมาเปลวเพลิงสีดำปะทุจากด้านบนอุณหภูมิที่ร้อนแรงทำให้ต้นไม้ใหญ่และวัชพืชที่อยู่ใกล้ถูกเผาไหม้เป็นจุณบนพื้นดินมีรอยดำจากเพลิงที่เผาไหม้ ฟู่ฟู่ จักจั่นน้ำแข็งแต่ละตัวแต่ละตัวพุ่งไปทางลู่จ้าวในตอนที่มันสัมผัสกับเพลิงไฟสีดำก็ถูกทำให้ละลายระเหยหายไป ดูเหมือนลู่จ้าวจะคาดเดาได้ก่อนหน้านี้แล้วว่าเปลวเพลิงสีดำจะปรากฏ ดังนั้นในตอนที่เขาดึงคทายาวสีดำออกมาจึงโยนคทายาวสีดำไปทางเย่เหวย พร้อมกับฉีกขดม้วนเซียนแผ่นหนึ่ง อัครเซียนรวบรวมขึ้นที่เท้าของเขาเกิดสายลมอ่อนๆท่ามกลางความว่างเปล่ายกตัวของลู่จ้าวลอยขึ้นท้องฟ้าเพื่อหลบหลีกให้ไกลจากอันตรายของเปลวไฟสีดำ
ฮ่าฮ่าฮ่าจงลิ้มรสความน่ากลัวของเปลวเพลิงสีดำไปซะ
เสื้อผ้าทั่วทั้งร่างของลู่จ้าวเปียกโชกจนทะลุเมื่อครู่หากเขาช้าไปเพียงครึ่งนาที เขาอาจจะระเหยกลายเป็นไอไปแล้ว โฮก ลู่จ้าวยังพูดไม่ทันจบในเปลวเพลิงสีดำมีเสียงคำรามของสัตว์อสูรดังกึกก้องขึ้นมาทันที ภายในอัครเซียนสีดำเมื่อมแต่ละวิถีมีวานรขนาดใหญ่สูงเกิน3 จ้างร่างกายเต็มไปด้วยขนที่เหมือนกับเหล็กสีดำโผล่ออกมาจากเปลวเพลิงสีดำวานรดำที่มีเปลวเพลิงสีดำห่อหุ้มทั่วร่างแต่เปลวไฟที่ร้อนเดือดกลับไม่กระทบต่อมันแม้แต่นิด มองไกลๆวานรดำตัวใหญ่นี้ราวกับปีศาจน่ากลัวที่ปีนป่ายขึ้นมาจากขุมนรก
สัตว์อสูรระดับสูงสุดวานโอทมินเพลิงพิโรธ
เย่เหวยมองร่างมายาสัตว์อสูรที่เดินออกมาจากเปลวเพลิงสีดำใบหน้าเขาจึงเปลี่ยนสีทันทีมือที่กำขดม้วนเซียนอยู่สั่นเล็กน้อย สัตว์อสูรระดับสูงสุดเป็นระดับเดียวกับผู้แข็งแกร่งอี้หยวน
ไอ้หนูอย่างน้อยๆพลังของสัตว์อสูรวานอนทมินเพลิงพิโรธ น่าจะเทียบได้กับผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน3ดาราขึ้นไปต่อให้มีขดม้วนเซียนระดับกลางอยู่ในมือก็ไม่แน่ว่าจะกันได้ครั้งนี้ต่อให้มีปีกเจ้าก็หนีไม่พ้นหรอก
ลู่เจ้าที่ย่างเท้าบนสายลมยืนอยู่กลางอากาศเย้ยหยันเย่เหวยที่ถูกเปลวเพลิงสีดำล้อมรอบไว้บนใบหน้าเผยรอยยิ้มที่เหี้ยมโหด ทัตถิมิลักขะที่อยู่ด้านหน้าของจารึกโลหะครึ่งแผ่นมีทั้งหมด4ชิ้นขอเพียงดึงทัตถิมิลักขะออกมาได้วิชาเทพเซียนที่อยู่ด้านในของทัตถิมิลักขะจะระเบิดโจมตีด้วยตัวมันเอง หลังจากที่ลู่เจ้าโดนมากับตัวแล้วถึงจะได้ค้นพบความลับนี้ ในจำนวนทัตถิมิลักขะทั้ง4ชิ้นกระบี่จิ๋ว3นิ้วที่อยู่ในมือของลู่เจ้าคือระดับวิญญาณที่อ่อนแอที่สุดแต่ถึงแม้จะเป็นชิ้นที่อ่อนแอที่สุดลู่เจ้ายังต้องใช้ขดม้วนเซียนระดับวิญญาณถึง2แผ่น หลังจากที่ผ่านการต่อสู้ที่ยากลำบากจึงได้กระบี่จิ๋ว3นิ้วนั้นมาครอบครองสำเร็จ ทัตถิมิลักขะระดับกลางทั้ง4ชิ้นกระบี่จิ๋ว3นิ้วคือทัตถิมิลักขะ2ดาวระดับกลาง คทายาวสีดำคือทัตถิมิลักขะ3ดาวระดับกลางกริชยาวสีเลือดและกระบี่โบราณ3ฟุตมีระดับที่สูงกว่าแม้แต่ลู่เจ้ายังไม่กล้าที่จะแตะต้อง ลู่เจ้าไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่ากริชยาวสีเลือดและกระบี่โบราณ3ฟุตเป็นทัตถิมิลักขะระดับกี่ดาวแต่ที่แน่ใจได้คือกริชยาวโบราณและกระบี่โบราณ3ฟุตอย่างน้อยๆต้องเกินกว่า3ดาว ทัตถิมิลักขะ3ดาวขึ้นไปนั้นพบเจอได้ยากมากแม้แต่จินเย่และโมหยาที่มาจากตระกูลลำดับต้นๆของหัวเมืองหลักเมืองหนิงจากเขตการปกครองทั้ง36เมืองทัตถิมิลักขะระดับกลางของคนทั้งสองยังไม่เกินกว่า3ดาว ทัตถิมิลักขะ3ชิ้นที่เย่เหวยได้จากอัครเซียนคลังอวกาศทั้ง3ชิ้น เป็นแค่ระดับ1ดาวเท่านั้นเป็นทัตถิมิลักขะ1ดาวระดับกลางที่ธรรมดาที่สุด ไม่สามารถเทียบทัตถิมิลักขะ4ชิ้นนี้ได้เลย ในตอนที่วานอนดำเพลิงพิโรธปรากฏลู่เจ้าก็ได้รับแรงสะท้อนกลับมาอย่างจัง เขาต้องฝืนความเจ็บปวดไว้แล้วมองเย่เหวยที่อยู่ด้านล่างพูดพึมพำ
ไม่รู้ว่าในตัวเจ้าหนูนั่นจะมีขดม้วนเซียนระดับกลางสักกี่แผ่นอาจจะทนได้เล็กน้อยแผ่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือเจ้าหนูนั่นจะต้องถูกวานอนทมินเพลิงพิโรธแผดเผาจนสิ้นแล้วในเวลาเดียวกันวานอนทมินเพลิงพิโรธนี้ก็จะหายไปเช่นกัน ถ้าเป็นเช่นนั้นสิ่งที่ข้าจะได้ไม่ใช่แค่สมบัติในอัครเซียนคลังอวกาศของเจ้าหนูนั่น แต่ยังได้ถัดถิมิลักขาระดับกลาง3ดาวชิ้นนั้นด้วย
ลู่เจ้ายืนอยู่กลางอากาศแลบลิ้นออกมาเลียริมฝีปากที่แห้งกร้าน รอเวลาที่เย่เหวยกับวานอนทมินเพลิงพิโรธปะทะกันจนอ่อนแรงยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัว
วิชาเทพเซียนที่บรรจุภายในขดม้วนเซียนระดับลึกลับคงไม่อาจต้านทานทัตถิมิลักขะที่มีระดับสูงลิ่วอย่างนี้ได้ คงจะต้องใช้ขดม้วนเซียนระดับกลางแล้วกระมัง
เย่เหวยรับรู้ได้ถึงอุณหภูมิสูงจนน่ากลัวที่แผ่มารอบด้านจึงมองวานอนทมินเพลิงพิโรธที่ย่างกรายช้าๆเข้ามาใกล้ตน วานโอทมินเพลิงพิโรธขนาดใหญ่นี้ ทุกย่างก้าวที่เดินมาข้างหน้า ให้ความรู้สึกราวกับภูเขาจะถล่มทลาย ขดม้วนเซียระดับกลางสายป้องกัน ทั้งสองแผ่นที่หลินจือเหยียนให้มา รวมถึงขดม้วนเซียระดับกลางทั้ง 36 ใบ ที่เย่เหวยได้จากอาคาราเซียนคลังอวกาศ ในมือของเย่เหวยจึงมีขดม้วนเซียนระดับกลางถึง 38 ใบ จะสกัดวานนทมินเพลิงพิโรธได้ไม่ยาก แต่เย่เหวยไม่รู้แน่ชัดว่าจะต้องใช้ถึงกี่แผ่น จึงจะสามารถจัดการกับวานโอทมินเพลิงพิโรธนี้ได้ ด้วยพลังของเย่เหวยในตอนนี้ยังไม่สามารถดึงวิชาเทพที่อยู่ภายในนาทิมิลักขาระดับกลางมาใช้ได้ ขดม้วนเสียระดับกลางเหล่านี้จึงเป็นดั่งไพ่ตายของเย่เหวย แต่อย่างไรก็ตาม เย่เหวยทำใจไม่ได้ที่จะใช้ขดม้วนเสียระดับกลาง เพราะต่อให้มีเงินมากมายก็ไม่อาจหาซื้อได้ แต่ในตอนนี้เย่เหวยไม่มีทางเลือกแล้ว เมื่อมองเห็นสัตว์ร้ายวานนอนทมินเพลิงพิโรธที่มีเปลวเพลิงสีดำห่อหุ้มร่าง จะเข้ามากัดเย่เหวย เขาจึงนำขดม้วนเสียระดับวิญญาณกลับเข้าไปในหีบห่อเอกภพ แล้วหยิบขดม้วนเสียระดับกลางที่ประตูแสงสีเขียวสว่างออกมา
หืม อะไรกัน
ในตอนที่เย่เหวยกำลังจะฉีกขดม้วนเสียนที่อยู่ในมือ จารึกโลหะที่ห้อยอยู่ที่เอวสั่นขึ้นมาทันที ตอนที่ 86 ออร่าที่ไร้รูปร่าง คลื่นเปลวเพลิงที่รุนแรงปะทะมาอุณหภูมิสูงที่น่าสะพรึงกลัว ทำให้อากาศบิดเบี้ยว ในตอนนี้เย่เหวยถูกเปลวเพลิงสีดำที่ราวกับทะเลเพลิงกลืนกิน
จนถึงตอนนี้แล้วยังทำใจที่จะใช้ขดม้วนเซียนระดับกลางไม่ได้รนหาที่ตายจริงๆ
ลู่เจ้ามองเย่เหวยที่ถูกเปลวเพลิงสีดำกลืนกิน หัวเราะอย่างดูถูก
ข้ายังคิดว่าเจ้าหนูนั่นจะสู้กับวานอนทมินเพลิงพิโรธจนอ่อนแรงพ่ายแพ้กันทั้งสองฝ่าย หรือข้าจะต้องจัดการกับวานอนทมินเพลิงพิโรธด้วยตัวเองกันแน่นะ
ลู่เจ้ารู้ดีถึงความน่ากลัวของเปลวเพลิงสีดำนั่น ถูกเปลวเพลิงสีดำกลืนกิน อย่าว่าแต่เย่เหวยที่เป็นแค่ผู้ฝึกตนเลย แม้แต่จินเยี่ยนและโม่หยาที่อยู่จุดสูงสุดของจอมยุทธ10ดารา ก็ยังไม่อาจต้านทานได้ วานโอทมินเพลิงพิโรธไม่ได้ถูกทำให้เคลื่อนไหวเพราะพลังหยวนของเขา ดังนั้นมันจึงไม่ฟังคำสั่งของเขา หากวานโอทมินเพลิงพิโรธเผาเย่เหวยจนมอด เป้าหมายต่อไปของมันคือเขา เมื่อคิดได้ดังนี้ ลู่เจ้าจึงเกิดความกลัวในหัวใจ พลังของวานอนทมินเพลิงพิโรธน่าสะพรึงเกินไป ในตอนนี้เปลวเพลิงที่ห่อหุ้มทั่วตัวเย่เหวยได้หายไป ตรงกลางของพื้นดินที่มีรอยไม่ดำตะโก เย่เหวยยังยืนอยู่ตรงนั้นอย่างไร้รอยขีดข่วน เงยหน้าจ้องมาที่ลู่เจ้าอย่างเย็นชา
เฮ้ย ไม่บาดเจ็บเลยหรือ เป็นไปได้อย่างไรกัน เห็นชัดๆว่า เจ้านั่นไม่ได้ใช้ขดม้วนเซียนระดับกลางเลยสักใบ
ลู่เจ้าเบิกตาโพลงในทันที มองเย่เหวยอย่างไม่อยากจะเชื่อ ลู่เจ้าคิดว่าเย่เหวยต้องตายแล้วแน่ๆ แต่ความจริงกลับเกินกว่าที่เขาคาดไว้ ในทะเลเพลิงสีดำเย่เหวยไม่บาดเจ็บเลยแม้แต่ปลายขน ในตอนที่เปลวเพลิงสีดำกลืนกินเย่เหวย เย่เหวยรับรู้ได้ถึงพลังหยวนของแผ่นจารึกที่เคลื่อนไหวเล็กน้อย จึงขับเคลื่อนพลังที่อยู่ภายในของจารึกโลหะ จารึกโลหะที่มีรูปลักษณ์สีดำเมื่อมนี้หมุนรอบตัวเย่เหวย เป็นวงกลมด้วยความเร็วหมุนมาพร้อมกับแสงสีดำเมื่อมที่เชื่อมต่อกันเป็นตาข่ายก่อรูปร่างเป็นรังไหมสีดำปกป้องเย่เหวยเอาไว้
เป็นจารึกโลหะที่แปลกประหลาดโดยแท้
เย่เหวยมองผ่านจารึกโลหะที่ลอยอยู่อย่างประหลาดใจ แล้วมองผ่านรังไหมสีดำไปยังเปลวเพลิงดำที่แผดเผา รับรู้ได้ถึงพลังเป็นคลื่นกระเพื่อมบนจารึกโลหะที่แปลกประหลาดนี้
จารึกโลหะแผ่นนี้ไม่เพียงแต่สามารถหยุดยั้งหุ่นเชิดหินได้ ทั้งยังต่อต้านเปลวเพลิงของวานอุทมินเพลิงพิโรธได้อีกด้วย
สายตาของเย่เหวยไปหยุดที่จารึกโลหะสีดำเมื่อมที่หมุนวนรอบตัวเอง บนใบหน้ามีความดีใจ และมีความรู้สึกแปลกใจต่อจารึกโลหะแผ่นนี้ จารึกโลหะนี้ไม่ใช่ทัตถิมิลักขะ มองจากภายนอกดูธรรมดามาก ราวกับไม่ใช่สิ่งล้ำค่า แต่ความลี้ลับของมันมีมากมายเกินกว่าทัตถิมิลักขะ หากไม่มีจารึกโลหะแผ่นนี้ตัวเองคงไม่อาจเอาชนะหุ่นเชิดหินขนาดใหญ่นั้นได้ และเมื่อครู่นี้หากไม่ใช่เพราะจารึกโลหะลอยออกมาอย่างกระทันหัน ตัวเองคงถูกเปลวเพลิงสีดำแผดเผาจนตายไปแล้ว จารึกโลหะแผ่นนี้คืออะไรกันแน่ เย่เหวยมองจารึกโลหะด้วยสายตาที่กำลังตรวจสอบ โฮก โฮก เสียงคำรามดังสนั่นของวานรทมิฬเพลิงพิโรธดังแสบแก้วหูเย่เหวยอีกครั้ง วานรทมิฬเพลิงพิโรธคำราม กวัดแกว่งหมัดขึ้นมาอย่างโมโห พร้อมทั้งทุบที่หน้าอกของตัวเองไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้ง สายตาที่จ้องมองมีเปลวเพลิงที่แผดเผาอยู่ เดินเข้าไปหาเย่เหวยทีละก้าวทีละก้าว คลื่นความร้อนก็ม้วนตลบเข้ามา เมื่อเย่เหวยรู้สึกได้ถึงเปลวเพลิงที่ร้อนรุ่มพัดมา เขาจึงสะทกหึกเบาๆการหยั่งรู้ทางวิญญาณขยายกว้างขึ้น มือที่กำขดม้วนเสียระดับกลางอยู่ จึงกำแน่นขึ้น เขากำลังหาโอกาส หากวานรทมิฬเพลิงพิโรธยังเข้ามาใกล้อีก เย่เหวยจะไม่ลังเลที่จะฉีกขดม้วนเซียน เปลวเพลิงสีดำที่ร้อนแรงโจมตีกระหน่ำบนแสงสีดำ วิงวิงวิง ในตอนนี้จารึกโลหะที่หมุนรอบเย่เหวยสั่นขึ้นในทันที มันหมุนขึ้นขึ้นลงลงราวกับคนที่ดื่มเหล้าไปเยอะจนเมา ทางอักขระทั้ง 81 วิถีที่เหมือนกับร่องสีเลือด ซึ่งถูกแกะสลักบนจารึกโลหะได้ประทุแสงสีเงินสว่างไสว หลังจากที่จารึกโลหะดูดกลืนพลังหยวนของผลึกธารเลือดเข้าไป ร่องสีเลือดทั้ง 81 วิถี มี 80 วิถีที่ส่องสว่างแล้ว ร่องสีเลือดวิถีที่ 81 ส่องสว่างครึ่งหนึ่งตอนนี้ จารึกโลหะได้ดูดกลืนพลังหยวนที่อยู่ภายในของเปลวเพลิงสีดำ ร่องสีเลือดทั้ง 81 วิถีถูกพลังหยวนเติมจนเต็ม อ้างอิงจากความเร็วในการดูดกลืนเปลวเพลิงสีดำ เวลาที่มากที่สุดคือ 3 ลมหายใจ แล้วร่องสีเลือดทั้ง 81 วิถีจึงถูกพลังหยวนเติมเต็ม จารึกโลหะแผ่นนี้สามารถดูดกลืนพลังเปลวเพลิงของวานอนทมิฬเพลิงพิโรธได้ หลังจากที่ดูดกลืนพลังหยวนเย่เหวยรับรู้ได้ว่าพลังของจารึกโลหะกำลังแข็งแกร่งขึ้น โฮก เสียงคำรามของวานอนทมิฬเพลิงพิโรธกายาขนาดใหญ่ราวกับภูเขากระโจนออกจากทะเลเพลิงสีดำ ดวงตาขนาดเท่าโคมไฟจ้องมองเย่เหวยอย่างเอาเป็นเอาตาย พลังที่โหดเหี้ยมรุนแรงราวกับภูเขาสูงที่กดทับร่างของเย่เหวย หึก เย่เหวยสถบจากนั้นจึงเดินก้าวมาข้างหน้าครึ่งก้าว มองวานอนทมิฬเพลิงพิโรธไร้ซึ่งความกลัวบนใบหน้า สายตาแน่วแน่แล้วคลี่ขดม้วนเสียนระดับกลางมาอยู่ในมือ พรึบ
วิชาเทพเซียนระดับลึกลับโล่สงครามทองคำ
เย่เหวยมองหมัดของวานอนทมิฬเพลิงพิโรธที่ตัดอากาศเข้ามา เย่เหวยรีตา ออกแรงที่นิ้วตามด้วยเสียงแควกที่ดังขึ้น ขดม้วนเสียนระดับกลางถูกฉีกออก ในตอนนั้นเองอัครเซียนทอแสงประกาย หลายร้อยวิธีเรียงรายกันออกมาบนตัวเย่เหวย พริบตาเดียวรวมกันกลายเป็นภาพมายาโล่สงครามสีทอง โล่สงครามมีแสงแวววาวของโลหะ มองไกลๆก็เหมือนโล่สงครามสีทอง ที่เป็นภาพมายานี้ไม่ต่างอะไรกับโล่สงครามจริงๆ ปัง หมัดที่รุนแรงของวานรธมินเพลิงพิโรธพุ่งผ่านรังไหมสีดำที่จารึกโลหะสร้างขึ้น โจมตีอย่างรุนแรงลงบนโล่สงครามสีทองทันทีทันใด เกิดเสียงกระแทกที่หนัก อึ้งเป็นคลื่นตลบ ประกายไฟที่ลุกโชติช่วงฟุ้งกระจายไปรอบทิศ ยังมีคลื่นกระแทกรูปร่างของร่มที่เป็นคลื่นขยายไปพร้อมๆกับประกายไฟ คลื่นกระแทกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังที่คลุ้มคลั่ง ทำให้เปลวเพลิงที่อยู่ข้างๆวานอนทมิฬเพลิงพิโรธและเย่เหวยถูกผลักออกไปด้านข้าง ในทะเลเพลิงสีดำมีเย่เหวยและวานอนทมิฬเพลิงพิโรธเป็นใจกลาง รอบๆตัวในระยะ10 กว่าเมตร ราวกับเป็นพื้นที่สุญญากาศอากาศ ถูกเปลวเพลิงสีดำที่อัดแน่นจนไล่อากาศออกไป
พลังของมันแข็งแกร่งจริงๆ
เย่เหวยพูดออกมา แล้วรู้สึกฝืดในลำคอแล้วมีเลือดไหลออกมาที่มุมปาก
มีโล่สงครามสีทองหุ้มตัวอยู่แต่ก็ยังทำให้ข้าบาดเจ็บได้
สายตาที่มองวานอนทมิฬเพลิงพิโรธของเย่เหวยมีความตกใจและรุนแรงต่อการต่อสู้อย่างปิดไม่มิด เย่เหวยไม่คิดเลยว่าพลังของวานอนทมิฬเพลิงพิโรธตัวนี้จะแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ วิชาเทพเซียนสายป้องกันที่บรรจุอยู่ภายในขดม้วนเซียนระดับกลาง ไม่สามารถต้านทานหมัดของวานอนทมิฬเพลิงพิโรธได้ ทัตถิมิลักขชิ้นนี้ที่ลู่เจ้าเพิ่งจะดึงออกมาไม่ธรรมดาเลยจริงๆ โฮก วานอนทมิฬเพลิงพิโรธพลังโหดเหี้ยมครอบคลุมท้องฟ้า มันแหงนหน้ามองฟ้าคำราม แล้วในตอนนั้นมันกวัดแกว่งหมัดขนาดใหญ่ และปล่อยเปลวเพลิงสีดำโจมตีไปที่เย่เหวย หมัดของวานอนทมิฬเพลิงพิโรธราวกับเป็นอุกกาบาตที่ตกลงมาจากขอบฟ้า ทั้งพลังทั้งความเร็ว เหลือล้นเกินธรรมดา
เจ้าเป็นเพียงแค่ภาพมายาที่ถูกวิชาเทพเซียนสร้างขึ้นเท่านั้น ไม่ใช่สัตว์อสูรวานรทมิฬเพลิงพิโรธจริงๆ แต่ที่เหมือนกันคือต่างก็เป็นวิชาเทพเซียนระดับลึกลับ ข้าจะคอยดูว่าเจ้าจะต้านทานได้ถึงเมื่อไหร่
เย่เหวยเช็ดรอยเลือดที่มุมปาก สายตาเผยให้เห็นถึงการตัดสินใจที่แน่วแน่ ย่างเท้าหนึ่งก้าวอย่างมั่นคง กระตุ้นพลังของโล่สงครามสีทอง ร่างกายย่อครึ่งตัวไขว้ประสานมือที่บนศีรษะ เพื่อต้านหมัดของวานรทมิฬเพลิงพิโรธ ถึงแม้หมัดของวานรทมิฬเพลิงพิโรธจะทำให้เย่เหวยบาดเจ็บจากแรงสะเทือน แต่อาการบาดเจ็บไม่รุนแรงมาก ถือว่ายังอยู่ในขอบเขตที่เย่เหวยสามารถรับได้ ดังนั้นเย่เหวยจึงยังไม่รีบร้อนหยิบขดม้วนเซียนระดับกลางแผ่นที่สองออกมา ทุกๆ ครั้งที่วานรทมิฬเพลิงพิโรธโจมตี พลังหยวนก็ลดลงไปส่วนหนึ่ง ขอเพียงเย่เหวยพยุงได้จนถึงตอนที่มันใช้พลังถึงขีดสุด วานรทมิฬเพลิงพิโรธจะพ่ายแพ้ไปเอง ตุ้มตุ้มหมัดของวานรทมิฬเพลิงพิโรธราวกับอุกกาบาตโจมตีบนแขนของเย่เหวยที่ไขว้ไว้อยู่ เย่เหวยรู้สึกถึงพลังที่ส่งพลังโจมตีลงบนแขนส่งผ่านไปในร่างกาย บนพื้นที่เท้าเหยียบอยู่แตกร้าว รอยแตกที่เหมือนกับใยแมงมุมได้ลามออกไปหลายสิบเมตร
ยังแข็งแกร่งอยู่
เป็นอีกครั้งที่เย่เหวยมีเลือดไหลที่มุมปาก โล่สงครามสีทองที่ปกคลุมอยู่บนร่างของตัวเองแตกจนเป็นรอยเล็กๆ พลังของวานโอทมินเพลิงพิโรธแข็งแกร่งเกินไป ถึงจะเป็นแค่ภาพมายาที่สร้างมาจากวิชาเทพเซียน แต่พลังน่าจะอยู่ในระดับผู้แข็งแกร่งอี้หยวน แต่ขดม้วนเซียนระดับกลางที่เย่เหวยฉีกแผ่นนั้น เป็นเพียงวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับศาสตร์ธรรมดา สามารถฝืนต้านทานการโจมตีด้วยพลังทั้งหมดของวานโอทมินเพลิงพิโรธได้ถึง2หมัด ก็ถือว่าดีเยี่ยมแล้ว หากวานโอทมินเพลิงพิโรธโจมตีครั้งที่3โล่สงครามสีทองคงไม่อาจกันได้แน่ๆ
ไม่รู้ว่าจะต้องใช้ขดม้วนเซียนระดับกลางกี่แผ่น จึงจะสามารถต้านพลังที่รุนแรงของวานโอทมินเพลิงพิโรธตัวนี้ได้
เย่เหวยคิดในใจ ฝ่ามือกดลงบนหีบห่อเอกภพ แล้วหยิบขดม้วนเสียระดับกลางออกมาอีกแผ่น โฮก วานรทมิฬเพลิงพิโรธแหงนหน้าคำรามขึ้นฟ้ากวัดแกว่งหมัดและโจมตีเย่เหวยอีกครั้ง มันเป็นภาพมายาที่รวบรวมโดยวิชาเทพเซียน จึงไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ก่อนที่พลังหยวนจะหมด วานรทมิฬเพลิงพิโรธจะไม่มีทางหยุดได้ เมื่อมองหมัดของวานรทมิฬเพลิงพิโรธที่กำลังจะโจมตีลงมา สายตาของเย่เหวยมองเห็นความปวดใจ แล้วคลี่ขดม้วนเซียนแผ่นที่สอง ในตอนที่นิ้วมือของเย่เหวยขยับเล็กน้อย เพื่อจะฉีกขดม้วนเซียนจารึกโลหะแผ่นนั้นที่ห่อหุ้มรอบๆตัวเขา ประตูแสงสีเงินเจิดจ้าแสบตา หลังจากที่ดูดกลืนเปลวเพลิงสีดำจนเพียงพอแล้ว ทางอักขระทั้ง 81 วิถี กับร่องสีเลือดที่อยู่ด้านบนของจารึกโลหะ ในที่สุดก็ถูกพลังหยวนเติมจนเต็ม ในตอนนั้นเองบนจารึกโลหะส่งแสงสีเงินสว่างจ้า นิ้วมือที่อยู่บนขดม้วนเซียน และหมัดกวัดแกว่งของวานรทมิฬเพลิงพิโรธต่างหยุดเคลื่อนไหวอย่างน่าประหลาดใจกลางอากาศ ออร่าที่ไร้รูปร่างได้ห่อหุ้มรอบๆในระยะ 100 เมตร ไม่ว่าจะเป็นเย่เหวยหรือว่าจะเป็นวานรทมิฬเพลิงพิโรธ หรือแม้แต่เปลวเพลิงสีดำที่กำลังลุกไหม้ล้วนหยุดนิ่งไม่เคลื่อนไหว จบตอนที่ 86 โปรดติดตามตอนต่อไป